โอ้โหตุ้ยถนัดเลยตุ้ยชอบเลยดีกว่า เอาวิกมาเลยดีกว่า
ต้องแนวแบบว่าพี่ตูนบอดี้สแลมแน่เลย
ดูสิฉันมันเป็นส่วนเกิน ดูสิฉันมันเป็นส่วนเกิน
เฮ้ย
นะ
สุดยอดเลย
สุดยอดตรงไหนวะ
เขาเจนเจนเหรอ
เพลงสุดท้าย
เจนเจน
ว่าผมไม่เข้าใจเลยมาอะไรที่สองทำไมชอบให้ผมเป็นตัวเองตลอด คราวที่แล้วก็ให้เป็นตรงเป็นตุ๊ด
อ้าว ตุ้ย
เฮ้ย
อะไรดอก
ตุ้ย จะดูตัวอย่างก่อนไหม
ฮะ
มีตัวอย่างให้ดู
ไม่ต้อง
มี
ขอเป็นมือหนึ่ง
โอเค
ใส่เองเลย
อีที่อยู่ข้างขวาอีวิทย์ไม่ใช่เพื่อนเปล่าวะ วิทย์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  มึงพาเพื่อนมาคนที่อี Nat อะ Nat หายไปเลยนะเราอะ อี Nat ทิวอะ
เอางี้ดีกว่า
ยอม ว่าไงเหรอ ไม่ใช่ยุ้ยแล้ว ไม่ใช่ยุ้ย สอนอี Nat กับอี Nat ทิวหน่อยสิ
สองดอกมาที่สิ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอาอีชนีนี่ออกไปได้ไหม นอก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 พ่วงมากเลยนะ
แปลงแล้วแปลงแล้ว เอาเอาเล่นสไตล์เล่นสไตล์เขาด้วยเล่นสไตล์เขาเป็นเคิร์มเออเคิร์มหมายถึงว่าเราไม่ใช่เป็นผู้หญิงอะเนื้อเป็นเราเคยเออ เฮ้ยไม่ใช่ชะนีหรอกว่า
อะไรยะ
มันก็เป็นเหมือนพวกเรานี่แหละ
อ๋อเหมือนกัน
เออใช่ไหมวะ ไอ้ที่จิกนมตัวนี้ก็รู้สึก
ขออีกทีเผื่อกล้องรับไม่ทัน อีกทีเพื่อเพื่อเพื่อจะหาให้ให้ให้โอกาสน้อง
เขาเขาเล่นกันอย่างนี้ได้เหรอ
เขาเขาว่าอยู่
เล่นดีๆเล่นดีๆเกรงใจหลวงพ่อเขายืนอยู่
ตายตายเป็นพระหลวงพ่อไม่ได้ Music
พร้อมนะครับพร้อมนะดนตรีมา
ร้องไงวะพี่ แสงแสงตะวันแสงจันทร์แสงดาว เป็นประกาย ตัวฉัน ได้รู้ อยู่แสนที ถึงเรารู้ไหม อยากให้เขารู้
อย่า
อ๋อ
เข้าฮุก
อย่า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  อย่าอย่า ให้ เจ็บเพียง อายตัวเองว่ะพี่ ซิงนะ
ไม่อย่าอายตัวเองเลยแฟนคลับ แฟนคลับอะอายแทนมัน อย่าอายตัวเองเลย ไอพี่แต้มหลุดนะพี่ ดึงดึงให้ดีๆดึงให้ดีๆอ่ะขึ้นมาใหม่
อะไรนะ ไม่ผมเป็นน้องชายพี่ตูนบอดี้สแลม
มันน่าเกลียดมันน่าเกลียดเลย
มาเป็นห่อข้าวเชียว
ถ้าพูดถ้าพูดแบบถ้าพูดแบบน่ารักน่ารักก็คือฝั่งข้างข้างหลังไม่เป็นไรทางหน้าเนี่ย เปิดปิ้น น่ารักน่ารักพูดแบบน่ารักจะเปิดปิ้น จะเปิดปิ้น อย่ากะดิ ตะ
ทำอะไรอ่ะ
อยากให้เขารู้ เฮ้ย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  เฮ้ยเรามีปัญหาฝั่งนี้จริงๆไหม
ดีนะกูไม่หยิบวิก
เรามีปัญหากับฝั่งนี้จริงๆเลย
ทำอะไรลง
ฝั่งแฟนคลับตอนนี้ดีกว่าเนอะ ไม่เป็นไรหรอกพวกคุณไม่ต้องดูก็ได้ผม อันนี้ฮาอย่างเดียวฮาฮาอย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่นปน ไม่หาไม่หาแล้วก็ไม่มีกำลังใจด้วย อ่ะขอเสียงตบมือให้กับตุ้ยหน่อย
คนต่อไป
วิทย์วิทย์อยากดูอยากดูหน้าอยากดู ไม่ดีหรอกวะยิดแนะนำเลยอย่าอยู่ เอ เอฟ เลยไปบวชเป็นไปบวชพระแล้วเป็นหลวงพ่อดีกว่า แล้วทำนักทำให้ได้นักทำเอก
ต่อไปครับ
คนต่อไปเหลือใคร นัท
นัท
นัททิวเหลือสองคนเหรอ
นี่เขย่าหาเขย่าใหญ่
มีอะไร เอาใครก่อนดีเอาบัตรบัตรบนบัตร เอานัดก่อน
โอ้
จาม
โดนจะ โดนคนบ่นไว้
สามสิบ เอาถือดิ โอ้โหเบอร์เยอะจริงมันขยันทำนะทีมงาน มึงเอาหกใบก็ได้ มึงทำหกใบก็ได้มึงทำอะไรมาขนาดนี้กลัวคนก็บอกมึงไม่มีอะไรทำเหรอ ทีมงานทีมงานเรา สามสิบใช่ไหมนะ อ่านเลยอ่านเองนะครับอ่านเองนะ
คุณลำไย
ไหนบอกไม่มีลูก
เดี๋ยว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 อ่าคุณลำไยเอาหนูมานี่มาเก็บนี่เร็วไปไว
ใครฮะเนี่ย
ฮะ
ใครฮะ
เมียเก็บกู เฮ้ยเก็บดีดิเฮ้ยนี่มาช่วยกันเก็บเร็วๆเอามาเฮ้ยดูนมดูนม ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อยเออเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอคนชวนดูไม่จังไรไอคนดูจังไร อ่ะสามสิบลำไยนั้น รู้จักไหมรู้จักไหมดีกว่า
ไม่รู้
สอนก่อนก็ดีครับ
จิตรัง บิ๊กอยู่นี่จิตรัง
ไม่เคยริมเพียนเคยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอที่ฉันนั้นเงียบเก็บเอาไว้ในใจของตัวเอง คนมาเนื้อคึกนี้มีอะไรที่ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ที่น้องใหม่คนมากมายไม่ยอมเรียกกัน น้องพังแม่พังน้องพังก็ยังดี มี แล้วทำไมพี่พังเราพี่ พี่น้องพี่น้องเบิร์ดรู้จักเบิร์ด
ไม่ได้
ลำไยต้องรีบต้องรีบต้องรีบเสียงด้วยให้เสียงแบบเล็กๆหน่อย
ไม่ได้เลยนะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
เก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
ใจเรื่อยมา
อะไร
เอ้ยนั่นเธอเป็นคนบ้านนอกออกมา ช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ส่งตัวแทนมาคน